สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกครับวันนี้ก็ พามาอยู่ที่บริเวณหน้าเมืองไทยภัทรนะครับผมนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศในตอนเย็นนะครับ มาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ในช่องต้นฮักกกอกนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ทุกๆท่านนะครับส่งกำลังใจมาให้นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนเย็นๆนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับแวะเวียนเข้ามา ให้กำลังใจเข้ามากดไลค์เข้ามากดแชร์ เข้ามากด subscribe เข้ามากดติดตามให้กับช่องต้นฮักนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศในตอนเย็นของวันนี้นะครับนะ มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเยอะแยะเลยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ส่งกำลังใจมาให้กับต้นฮักกกอกนะครับก็เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับนะ ของวันนี้เลยนะครับทุกๆท่านก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ ส่งกำลังใจมาให้กับต้นฮักกกอกนะครับผม นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้เลยนะครับทุกๆท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้กับต้นฮักกกอกนะครับ นี่นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับที่ทุกๆท่านมาเป็นกำลังใจให้กับต้นฮักกกอกนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศในตอนเย็นๆนะครับของวันนี้นะครับผม ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับนี่นะครับเป็นบรรยากาศตอนนี้เลย ก็ต้องมาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับต้นฮักด้วยนะครับ ขอขอบคุณด้วยนะครับนะเป็นบรรยากาศณตอนเย็นนี้เลยนะครับผมทุกๆท่านขอบคุณนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ